สวัสดีค่ะ ชื่อปาริชาติ บุญธิมาค่ะ เป็น เมื่อก่อนก็เป็นชาวบ้านธรรมดาเนาะแต่มีความฝักใฝ่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ เนื่องจากครอบครัวมีการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ได้ใช้สมุนไพรมาดูแลร่างกายนะคะ ซึ่งก็มีความ มานะอดทน ซึ่งก็ ตอนเด็กๆก็อยากเรียน อยากเป็นคุณหมอ อยากได้ใส่ชุดขาว หรือว่าอยากเป็นอะไรตามเด็กเพ้อฝันเนาะหลังจากชีวิตมันไม่ได้ตามเป้า แต่ความฝันเราก็คืออยากจะช่วยเหลือชาวบ้านเนาะด้วยใจรักในงานที่ให้บริการ ก็เลยค้นคว้าแล้วก็เสียสละแล้วก็แบ่งปันชาวบ้าน จนวันหนึ่งได้มีกศนเนาะอาจารย์เขาซึ่งเราไปเรียนกศนเพิ่มเติม เขาก็เข้ามาสนับสนุน แล้วก็ ทางสภาการศึกษา เขาก็มีแบบฟอร์มมาสอบถามถึงความสามารถของเราเนี่ยค่ะ ดังนั้นก็เลยได้รับการเชิดชูเกียรตินะคะ เป็นครูภูมิปัญญาไทย ด้านการแพทย์แผนไทยนะคะ รุ่นที่ 8 ของสภาการศึกษา ดังนั้นก็เลยมีการถ่ายทอดให้นักเรียนต่างๆ จน ได้ไปเป็นสมาชิกสภาหมอเมืองล้านนาเนาะค่ะ ก็ไปช่วยงานไปออกบูธหรือว่าไปช่วยพ่อหมอต่างๆ ในทางข้อมูลทางการให้ ศึกษาถ่ายทอดนะคะ จนได้รับการเป็น รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหมอพื้นบ้านของจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ด้วยความที่ใจรักบริการเนาะก็เป็นอาสาสมัครนะคะ ประจำหมู่บ้านก็คืออสมค่ะ จากการที่เป็นอสมเราต้องดูแลคนในชุมชน ในเมื่อเราดูแลคนในชุมชน เราก็พยายามปรับเปลี่ยน คนในชุมชนให้มาใช้ในเรื่องของการดูแลเหมือนโบราณก็คือใช้สมุนไพรในการกินให้เป็นยา กินอาหารให้เป็นยาออกกำลังกาย แล้วก็ ช่วยเหลือคนทั่วๆไปเนาะแบ่งปันจนได้ไป คัดเลือกนะคะจากระดับอำเภอเนาะไปเข้าไปแข่งขันระดับเขตและภาค จนได้รับ เกียรติบัตรมาในเรื่องของครูอสมดีเด่น ระดับภาคเหนือทั้งหมดเนาะของภาคเหนือ เป็นอสมดีเด่น สาขาภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสุขภาพค่ะ ได้พวกนี้มา ซึ่งมีอีกเยอะแยะแต่อันที่หลักๆเราประมาณนี้ แต่ทุกวันที่ถึงได้พวก เกียรติบัตรมาก็ตาม เราก็ยังคงเป็นเราคืออยากจะช่วยเหลือชาวบ้านเพื่อให้มีสุขภาพดี ทั้งครอบครัวเราทั้งชุมชน หรือถ้าสามารถไปช่วยทั้งคนทั้งประเทศก็ยินดีที่จะช่วยค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แหล่งความรู้ที่ได้รับจากการเป็นครูภูมิปัญญาเนี่ยคุณแม่ได้รับความรู้จากไหนครับ
อ๋อ แหล่งที่มาอันดับต้นๆก็ครอบครัวก่อนเนาะ
ครับ
จากครอบครัวมาให้รู้จักการใช้ สมุนไพรในครอบครัวค่ะแล้วก็ มีการใช้ในเรื่องของต่างๆก็มีความจดจำ
อืม
แม้แต่วิธีการ การเจ็บ ปวดเมื่อยร่างกาย ก็ได้จากครอบครัวโดยการเหยียบย่ำเนาะการนวดโดยที่เขาจะจับข้อเท้าเราให้เหยียบไปตาม
อืม ครับ
บริเวณที่เจ็บทำให้เรารู้ว่าเวลาเรามาเรียนอะทำให้เราไปเรียนแล้วเป็นไวกว่าคนอื่นเพราะว่าเรามีพื้นฐานจากที่บ้านไป
ครับ ครับ
หลังจากที่เรามีการเรียนรู้ในชุมชนจากครอบครัวไปแล้วเพราะเราก็ได้สืบค้นเนาะเสาะหาซึ่งเราก็ได้เข้าไปเรียนในเรื่องของ สถานที่ต่างๆก็อย่างเช่นอำเภอเทิง
อืม
อำเภอเทิงนี้จะมีสมุนไพรเยอะเพราะว่ามันเป็นเขาเป็นดอยเยอะเนาะแล้วเขายังไม่ได้ทำในเรื่องการถางป่าเยอะเนาะค่ะจะมีสมุนไพรหลากหลายแล้วก็ไปเรียนกับผู้รู้
อืม อืม ครับ
ในแหล่งของศูนย์เรียนรู้นะคะแล้วก็มีการไปต่อเติมในเรื่องการนวดนะคะจาก
อืม
ในเรื่องของ ส่วนของสสจ.เนาะค่ะแล้วก็จากโรงเรียนจันทานี
อืม
นะคะแล้วก็ เก็บตกจากหมอพื้นบ้านแต่ละที่ที่เขาถ่ายทอดให้เราเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่ง อันหนึ่งที่ได้มาก็คือการขวิดเส้นด้วยเขาควายที่ได้จากจังหวัดลำพูน
อืม ครับ
มาโดยบังเอิญค่ะก็เลยได้เอามาเป็นตัวช่วยในการนวดนะคะ
ครับ ครับ
ของคนที่เราดูแลสุขภาพค่ะ
ครับผมครับคำถามที่สองนะครับ แนวทางในการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชสมุนไพรท้องถิ่นให้กับชุมชนหรือคนรอบๆข้างเนี่ยทางของคุณแม่เองเนี่ยได้มีแนวทางการเสริมสร้างยังไงบ้างครับ
ตอนแรกที่กลับมาที่เป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้แล้วลาออกเนาะแล้วก็ไปเรียนในเรื่องพวกศาสตร์ โบราณกลับมาก็พอดีได้รับคำแนะนำจากพ่อเลื่อนธนเพศเนาะตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปละ
อืม ครับ
แล้วก็ให้มารวบรวมภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านเนาะเอามารวบรวมเป็นของตำบลหลังจากนั้นก็ให้พ่อหมอทั้งหลายเขาก็มาถ่ายทอด เรื่องสมุนไพรต่างๆโดยการทำผ้าป่าสมุนไพร
อืม
นะคะก็แต่ละคนมีสมุนไพรก็มาแล้วให้เขาเขียนชื่อพร้อมกับสรรพคุณมาให้ด้วยเพราะเรายังไม่เก่งทุกตัวเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ย องค์ความรู้ที่เราได้จากการทอดผ้าป่าทำให้เรามีองค์ความรู้ตรงนั้นมาอีกเยอะเลยนะคะ
ครับ ได้มีการอบรมเพิ่มเติมหมายถึงว่าคนเข้ามาดูงานอบรมเพิ่มเติมของที่ศูนย์นี้เยอะไหมครับ
ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นในส่วน องค์กรท้องถิ่นท้องที่หรือว่าในหน่วยงานต่างๆเนาะมาหลายที่เนาะมาดูงานที่นี่และเราได้ปลูกฝังคนในชุมชนโดยการไปเป็นวิทยากรเนาะค่ะเอาองค์ความรู้ของเราไปบวกกับสมุนไพรในท้องถิ่นซึ่งแต่ละหมู่บ้านอย่างที่เห็นเนาะแต่ละหมู่บ้านจะมีสมุนไพรไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอาสมุนไพรในท้องถิ่นเขามาเพิ่มเติมในส่วนของเขาที่จะเอามาใช้ดูแลสุขภาพของตนเองเบื้องต้นนะคะ
ครับ ทีนี้ในส่วนของนักเรียนนะครับมีเข้ามาดูงานที่นี่บ้างไหมครับ
ค่ะ นักเรียนจะมาเรียนที่นี่
อา
โดยโรงเรียนวิทยาลัยอาชีวะแม่สายแล้วก็
ครับ
ในเรื่องของ การศึกษานอกโรงเรียนทั้งของตำบล
อืม
ต่างๆและก็ของอำเภอนะคะ
อา
แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่ละแวกเดียวกันก็เข้ามาเรียนในเรื่องการตั้งแต่ในเรื่องการทำลูกประคบทำแปรรูปสมุนไพรแล้วก็ทำในเรื่องการนวด
ครับ อาครับผม
ค่ะ
ได้ครับ ทีนี้คุณแม่นะครับคิดว่าปัจจัยที่ สู่ความสำเร็จเนี่ยในการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สมุนไพรท้องถิ่นเนี่ยปัจจัยสำคัญนั้นมีอะไรบ้างครับ
ปัจจัยที่เราพบความสำเร็จเนาะ
ครับ
หนึ่ง เราต้องเป็นคนต้นแบบ
อืม
เนาะ
ครับ
ต้นแบบในการใช้สมุนไพรแล้วก็ในเมื่อเราใช้สมุนไพรแล้วเราก็มีการนำเสนอโดยการไปออกบูธ
อืม
เนาะไปออกบูธเสร็จแล้วเราให้เขามารับการบริการ
อืม
โดยใช้นวัตกรรม ในเรื่องของการแช่เท้านะคะการทำลูกประคบการนวด ค่ะ แล้วเมื่อมีคนหนึ่งมาสนใจคนต่อไปก็เหมือนประชาสัมพันธ์ให้เราคนต่อไปเพราะแล้วเขาก็ปากต่อปากเนาะพูดว่าการใช้สมุนไพรมันมีข้อดีที่ทำให้ตัวเอง ดูดีขึ้นและก็สบายขึ้นนะคะ
อาครับผม
ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคในการ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สมุนไพรของคุณแม่เองเพื่อความยั่งยืนเนี่ยมันมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างครับ
ส่วนมากเนาะปัญหาของเราเนี่ยในเรื่องของ ในส่วนราชการนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งของเราอ่ะไม่ได้มีหน่วยงานไหนมารับรองในเรื่องของสาธารณสุขเอยหรือในเรื่องของ หมออะไรต่างๆเนาะเขาไม่ได้เข้ามารับรองถ้าเขาเข้ามารับรองหรือว่า เหมือนกับยืนยันว่าโอเคนะใช้ได้หรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะแล้วมีการ วิจัยนะคะแล้วก็มีการขึ้นทะเบียน มอบใบประกาศให้เราอย่างเงี้ยเป็นตัวยืนยันว่าเอ้ยของเรานะเป็นสมุนไพรที่ใช้ได้นะอย่างเงี้ยของเราก็จะมีการยั่งยืนต่อไปซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นลักษณะว่า ลองผิดลองถูกเนาะชาวบ้านก็มาลองแล้วก็ดีขึ้นหายเขาก็ไปบอกต่อเนาะแต่ทีนี้ไม่มีอะไรที่มารับรองเราได้ว่าเอ้ยเหมือนเขาไปขึ้นโอท็อปเนาะ
อืม
อะไรนะ เขาบอกอะไรที่เป็น ได้ดาวอ่ะ
อ๋อๆ
1 ดาว 2 ดาวอะไรประมาณนั้นนะคุณภาพเนาะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้ทางรัฐช่วยเนี่ยก็อยากจะให้ ในทีมวิจัยทีม สถาบันต่างๆเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือผลักดันนะคะซึ่งเป้าหมายตรงนี้ของเราเราไม่เน้นรักษาแต่เราเน้นส่งเสริมฟื้นฟูและก็ให้รู้จักดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนที่จะไปหามือไปถึงคุณหมอเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องที่เราทำมันยังส่งเสริมไปในเรื่องของอาชีพเนาะ ถ้าเราทำได้ถ้าทางภาครัฐช่วยมีตลาดเนาะเราก็จะสามารถช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้ในเรื่อง มีรายได้แล้วเขาก็สามารถที่จะได้รายได้นั้นมาดูแลตัวเองอย่างน้อยก็ทำให้มันมีความยั่งยืนเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
งั้นก็ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ